ออกแบบชิ้นนี้มาเพื่อทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
เฮ้ยถึงว่าดินั่งสบายมาก
มันคือสรีระร่างกายของคนเห็นป่ะตัวนี้คือเรียกว่าเป็นตัว
อ๋อ
masterpiece ของ Fritz Hansen
มีลายเซ็นของดีไซเนอร์
เป็นมี4ตัวอยู่ในโลกใบนี้ เป็นคลาสสิกแบบซุปเปอร์คลาสสิกอะ
ถามราคากันเลยดีกว่า
ราคาอยู่ที่
ประเมินค่ามันไม่ออกหรอก อ่ะ อ๋อโห
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fritz Hansen นะคะ ที่นี่คือโชว์รูมของ Fritz Hansen อยู่ในซอยสมคิดข้างเซ็นทรัลชิดลมนี้
โอ้เข้ามา อ๋อครับ
ค่ะที่อยากจะบอกว่าไอเดียของการทำโชว์รูมของที่นี่เนี่ยคือเขาต้องการเอาความเป็นไทยเนี่ย
ครับ อืม
มา mix กับความเป็นสแกนดิเนเวียเขาเลยเอาบ้านในปี 1950 นั้นมา renovate ใหม่ และคนที่ออกแบบดีไซน์ renovate บ้านหลังนี้ทั้งหมดเพื่อให้เป็นโชว์รูมของ Fritz Hansen เนี่ยชื่อว่า Jaime Hayon เขาเป็น artist ชาวสเปน ผลงานของเขามีทั่วโลกเลย
โอ้โห
และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานระดับโลกของเขา และเฟอร์นิเจอร์ที่ป้าจะพาพี่แอมมาดูวันนี้มีอยู่2คอลเลกชัน
อ่า
คอลเลกชันแรกเราจะเรียกว่า Classic Item
ครับ
ดีไซน์มาตั้งแต่ปี 1950 มาเรื่อยๆเป็น
อ๋อคือรุ่นแบบ 50 เลย
Classic Item แล้วอยู่จนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือรุ่น Contemporary
Contemporary คืออะไรครับป้า
คืองานศิลปะร่วมสมัย คืองานออกแบบร่วมสมัย Contemporary Collection นี่คือจะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่หลังปี 2000 ขึ้นมา และวันนี้ป้าจะพาพี่แอมมา Fritz Hansen เพื่อเลือกเฟอร์นิเจอร์ 5 ชิ้น
ครับ
ที่จะต้องอยู่ในบ้านของคุณ นี่เป็น
แจกัน
แจกันเราเรียกว่าอิเคบานะ
แปลว่าอะไรครับ
คือการจัดดอกไม้แบบสไตล์ญี่ปุ่น ดีไซน์ของเขาเนี่ยนะคะเขาทำมาเพื่อให้ใส่ปั๊บแล้วอยู่ตัวเลยคือแค่จัดอย่างนี้ก็สวยพี่แอมอย่างนี้
อืมอ๋อคือกำลังนึกถึงการจัดดอกไม้แบบอ๋อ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 
แบบสไตล์เซนมินิมอลคนที่ออกแบบอิเคบานะชิ้นนี้นะฮะคุณ
ครับ
Jaime Hayon
เขาเป็น artist สเปนแล้วทำไมเข้ามาคลั่งไคล้อะไรที่มันดูแบบมินิมอลแล้วดูเซนแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
คือจริง คือไฮเม่เนี่ยได้ไปโชว์ผลงานทั่วโลกเลย
อ๋อคือไปมาทั่วโลกแล
ไปมาทั่วโลก้และพอเขาไปเขาก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ว
และไปเก็บเกี่ยว inspiration มา ปกติเราเห็นคนอื่นออกแบบดีไซน์เขาจะเอาความสวยเป็นหลัก
อ่า
แต่ที่ Fritz Hansen เนี่ยการเลือกของเนี่ยเขาจะเลือกฟังก์ชันมาก่อน
อืม
Form follow function ออกแบบชิ้นนี้มาเพื่อทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ซึ่งจริงๆ นี่มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็สวยแล้วในบ้าน
โอ้โห
ปรัชญาของ Fritz Hansen คือ
ครับ
มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ชิ้นเดียวในบ้านเนี่ยก็ทำให้บ้านดูสวยได้ ตัวนี้คือทำมาจากวัสดุทองเหลืองแท้ แก้วนี้เป็นแก้ว handmade ที่เป่าขึ้นมานะคะ ไม่ได้หล่อมาจากโรงงาน
custom แบบเฉพาะ
เฉพาะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอันนี้เบาๆค่ะจับต้องได้
ครับ
10,900 บาท เทคนิคของการซื้อของของตือคือ
ครับ
สมมติว่าเราใช้ทุกวันเราหาร 30 วัน ถ้าเราใช้ 1 ปีเราหาร
ครับ
1 ปี 365 วัน
ใช่ถ้าเราใช้100 ปีเราหารเท่าไหร่
36,500 วัน ไม่ใช่แจกันอย่างเดียวนะคะที่ Jaime ออกแบบ
เออ
โซฟาที่พี่แอมนั่งหรือว่าโต๊ะกลางตัวนี้
เออจริงเหรอ ไฮเม่ออกแบบนั้นเลยเหรอเฮ้ยถึงว่าดิมันนั่งสบายมากนี่ชื่อรุ่นเลยครับเนี่ย
ไฮเม่ออกแบบ ชื่อว่าฟอนออกแบบในปี 2014 โดย
โดยไฮเม่
Jaime ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ Jaime ออกแบบให้กับ Fritz Hansen ทั้งหมดนี้ทำมาจากผ้าวูพี่แอมื
อ ม
แม้แต่ตัวหมอนนี่ก็ตามเถอะปะ
โหเขาเอาวูมาทำเลยเหรอ
ถูกค่ะ ปกติสูทเนี่ยถ้าตัดด้วยผ้าวูนี่ก็แสนกว่าบาทอยู่แล้ว แต่นี่คือเอาวูมาทำหมด
ใช่ วูทั้ง
ตัวโต๊ะกลางตัวนี้ชื่อว่าจอยก็ออกแบบโดย Jaime ตัวนี้ทำมาจากไม้โอ๊กนะฮะ เทคนิคการต่อลายของเขาเนี่ยคือสิ่งสำคัญพี่แอมดูดีๆนะ ถ้าหนูไม่บอกว่านี่คือการต่อลายพี่แอมจะไม่รู้เลย
อ่า
มันเหมือนกับไม้ที่มีวงปีอันเดียวกันหมดเลยอะนี่มันคือเทคนิคระดับเทพของ
อืม
Fritz Hansen Fritz Hansen นี่คือเขาจะเก่งในเรื่องของงาน craft ที่เป็นงานมือ ดูปั๊บมันดูเป็นธรรมชาติ
จริงจริงจริงเพราะว่ารูปยังมี texture ของไม้อยู่เลย
ตัวนี้ชื่อว่าโล ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ Jaime Hayon เนี่ยออกแบบ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นเทคนิค organic shape การออกแบบที่ใช้ curve ไม่มีเส้นตรงอยู่ในการดีไซน์เลย ไอเดียการออกแบบพี่แอมลองหันข้างดูนี่
ครับ
มันคือสรีระร่างกายของคนเห็นป่ะ
อ๋อ
นี่คือออกแบบเป็นสรีระร่างกายของคน ปกติเนี่ยเก้าอี้ lounge chair เนี่ยเราจะต้องยก2คน
ครับ
แต่พี่แอมลองดูนะหนูจะยกได้นี่หนูยกได้ตัวเดียว
อ่า แบบตัวสนามเนี่ยนะ
มันเบามากขนาดนี้เพราะอะไรรู้ป่ะพี่แอม
อ่า
เพราะว่านี่ขานี่มันทำมาจากอลูมิเนียมซึ่งดีไซน์ตัวนี้มันเหมือนกับ
อ๋อมันก็เลยเบาด้วย
ballet shoes คือ
อ่าขย่ง
มันจะทำให้ทรงตัวได้ดีและมันเบาปกติเนี่ยเก้าอี้
อยู่
lounge chair มันจะเป็นแค่1 seat แต่อันนี้มันจะกลายเป็น 1.5 seat
ครับ
คือนั่งปั๊บวางกระเป๋าได้แล้ว
นั่งสบายสวยๆ
เฮ้ยมันนั่งได้แล้ววางกระเป๋าได้
พอดีเลย
คือเขาจะมาออกแบบฟอร์มสวยแล้วอย่างเดียวไม่ได้ไงฟังก์ชันต้องมาที่สุด
ก่อน อ่าแล้วสรุปว่ายูโรตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลตัวนี้ราคาอยู่ที่ 171,900 บาท
โอ
พี่แอมหนูจะบอกว่าราคาถูกมากเลยสำหรับหนูไม่ได้ว่าอวดรวยหรืออะไรนะ
้
แต่หนูอยากจะบอกตรงๆว่าราคามันคุ้มกับการลงทุน วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นวูที่เป็นวูมาจากอังกฤษ เป็นวูที่ทนทาน คือตือชอบอย่างหนึ่งคือ Fritz Hansen เนี่ยนอกจากดีไซน์ดีแล้ว
อ่า
วัสดุมันต้องดีและเขาไม่ได้คิดแค่ว่าเอาสวยอย่างเดียว เขาคิดถึงประโยชน์ใช้สอยใช้ได้ยาวนานดีไซน์ของ Fritz Hansen เนี่ยมันคือ timeless design พี่แอม
อ่า
บ้านจะเปลี่ยนเป็นลักษณะยังไงก็ตามโลกจะเปลี่ยนยังไงก็ตาม
เทรนด์การออกแบบภายในอะไรจะเปลี่ยนยังไงก็ตาม
เทรนด์เปลี่ยนกัน แต่เฟอร์นิเจอร์ของ Fritz Hansen นี่อยู่ได้ตลอดเป็น timeless
โอ้โห
รุ่นนี้ชื่อว่าเพนุ่ม
เพลนุ่ม
เพนุ่มเก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนูชอบที่ Jaime Hayon ออกแบบ คือเวลาแค่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นเหมือนเก้าอี้ทำงานนั่นแหละก็นั่งทำงานไปคุยโทรศัพท์ไปไม่มีใครได้ยิน
มันมีความเป็นส่วนตัวเนาะ
มันมีความส่วนตัวไฮไลท์ของหนูที่หนูชอบอันนี้มากหนูชอบเล่นอันนี้ อันนี้มันดูดโดยแม่เหล็กพี่แอมมันเป็นแม่เหล็ก
ฮะ เหรอ
นี่หนูอยากจะเปลี่ยนอิริยาบถอันนี้คือ
เรื่องออกมา
อย่างนี้ก็ได้
อ๋อนี่มันเป็นแม่เหล็กดูดดูดอ๋อเหรอ
พี่แอม ถูก ราคาอยู่ที่ 289,900
อืม
ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเฟรด Jaime Hayon เป็นคนออกแบบเหมือนกันในปี
โอ
2019 นี่คือตัว้ล่าสุดเลยนะคะ ออกแบบเมื่อปีที่แล้ว Inspiration เนี่ยมาจากนก pelican ภาษาไทยคือนกกระทุง ปกติไอ้ตัว lounge chair เนี่ย ตัวพนักพิงกับตัวที่นั่งนี่ชิดกัน แต่เฟรดตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบให้มันมี
อ่า
space มี gap ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเส้น พอเส้นเนี่ยกระทบกับแสงเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเห็นเป็นความเบาและความโปร่งขึ้น ไปตั้งอยู่ที่ไหนปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดูโล่ง คอนเซปต์ตัวนี้คือ elegant from every angle มองมุมไหนก็สวย มองมุมนี้ก็สวย มองข้างหลังก็สวย
อืม ใครนั่งก็สวยไหนป้านั่งหน่อย โอ้โหดู elegant เลยนะเนี่ย
นี่รอยต่อตัวโค้งนี่เห็นปะ
อย่างเนียน
คือ และดู shape โค้ง การเข้าจอย คือทุกอย่างมันดีไซน์มันเป็นมนอะไม้นี่เป็นไม้โอ๊ก
แล้วเป็นไม้โอ๊กมันพิเศษไงก็ไม้โอ๊กอ่ะ
ไม้โอ๊กของ Fritz Hansen เนี่ย คือเขาเป็นไม้ที่เป็นป่าปลูกไม้โอ๊กโดยเฉพาะ
ฮะ เพื่อมาทำเฟอร์นิเจอร์อ๋อ
เพื่อมาทำเฟอร์นิเจอร์เขาให้ความสำคัญกับ material ทุกอย่าง หนังวัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน คือหนังวัวของ Fritz Hansen นี่มาจากโรงงานทำหนังวัวที่เป็นอันดับหนึ่งของเดนมาร์กชื่อว่าซอเรนเซน
แล้วราคาเท่าไหร่ครับเฟลต
ราคาอยู่ที่ 127,900 บาท
เอ้ยแต่ผมชอบคอนเซปต์เขานะที่มีพนักพิงหลังแบบลอยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ๋งดีอ่ะ
พี่แอมและอันต่อไปนะคะตัวนี้คือเรียกว่าเป็นตัว
ครับ ครับ
masterpiece ของ Fritz Hansen ในยุค 50 น่ะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ geometric เป็นเรื่องของ shape เป็นสี่เหลี่ยม เป็นเหลี่ยมๆเป็น cubic แต่นี่คือ Egg Chair ตัวนี้คือ Classic Collection ของ Fritz Hansen Egg Chair ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีเส้นตรงอยู่ในการดีไซน์เลย
อ๋อ
เขาเรียกว่า Organic Shape คือการดีไซน์ที่ใช้เส้นโค้ง curve
อื ม อ่าโอ้โห
นะฮะเป็นรูปไข่
ตัวนี้ออกแบบโดยใครครับ
Arne Jacobsen Arne Jacobsen เนี่ยเป็นชาวเดนมาร์ก ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น King of Chair เลยนะคะ แต่ยังไม่พอพี่แอม
ครับ
ในเมื่อซีรีส์1มาแล้ว ซีรีส์2ก็จะต้องมาตามค่ะ ซีรีส์2เราเรียกว่า Swan ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ Arne Jacobsen เนี่ยออกแบบเหมือนกัน ดีไซน์ shape มาจากตัวหงส์อ่ะ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Queen of Chair
นี่ king นี่ queen
ถูกค่ะ มันเป็นแบบ super iconic ของ chair บ้านใครที่มีเก้าอี้แบบนี้นะ
ครับ
คนนั้นนะไม่ได้รวยอย่างเดียว มีรสนิยม
เห
ถูก พี่แอมจำได้ไหมที่ป้าบอกพี่แอมปรัชญาของ Fritz Hansen การมีเฟอร์นิเจอร์แค่ชิ้นเดียวก็สามารถทำให้บ้านเราสวยได้
ครับ
และถ้ามี2ชิ้นนี้อยู่ในบ้าน
อืม
อันนี้เรียกว่ามีรสนิยมสุดๆ พี่แอมลองนั่งนี่คือ Organic Shape
อ่าได้อ่าได้ได้ ได้ได้อ่ะโอเค
พี่แอมลองนั่งดู พี่แอมตื่นอย่าหลับ อย่าหลับ
สบายมากโอ้ย
พี่แอมรู้เปล่าว่าเทคนิคความสบายที่พี่แอมสัมผัสนี่เกิดจากอะไร
ครับไม่รู้ครับผม
อ่ะพี่แอมงั้นพี่แอมลุกขึ้นมาน้องจะอธิบายให้ฟัง
อ๋อเดี๋ยวดิ
พี่แอมหนังวัวที่เอามาหุ้มตัวนี้เห็นไหมไม่มีรอยต่อใช้หนังผืนเดียวมาทำชิ้นหน้า
ครับ อ๋อ
แล้วชิ้นหลังนี่ก็ใช้อีกผืนหนึ่งไม่มีรอยต่อ
ครับ อ
คือรอยต่อเขาเย็บแค่ด้านข้างแค่นั้นเองเอาหนังสองผืนมาประกบกัน
ืม อ๋อ
แล้วก็เย็บขอบแค่นั้นเอง เทคนิคพิเศษอันนี้มันคือแบบระดับเทพอะมันถึงทำให้มันเป็น masterpiece
และราคาเท่าไหร่ครับเอก
ราคาตัวนี้เอกตือบอกได้เลยว่าราคาคุ้มทุน
ครับ
คืออยู่ที่ 807,900 บาท
แล้วตัวสวอนราคาเท่าไหร่ครับป้า
ตัว Swan ราคาอยู่ที่ 430,900 บาท และอันนี้คือขายของเลยบอกเลย อันนี้คือขายของเลยปกตินะเก้าอี้
ครับ
Ek กับเก้าอี้ Swan เนี่ยที่เวลาเขาเข้ามาเนี่ยแต่ละล็อตหนังมันจะคนละสี แต่ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษที่เขาได้หนังสีเดียวกันมาในล็อตนี้ ใครได้ king กับ queen คู่นี้ถือว่าแจ็คพอต
กลับบ้านไปนี่แจ็คพอตเลย
แจ็คพอตเลยคราวนี้
ต้องรีบมา
สีเหมือนกันหนังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นล็อตนี้คุณคุ้มค่ะ ถ้าคุณไม่มาล็อตนี้หมดแล้วหมดเลย ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Grand Prix Table เป็นตัวที่ฮอตฮิตสุดๆ ออกแบบมาในปี 1957 ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมาทีหลัง ตัวแรกที่มาก่อน table นี่นะคือตัวนี้ Grand Prix Chair
อ๋อคือเก้าอี้มาก่อน
เก้าอี้มาก่อนแต่จริงๆร้านนี้พอดีวันนี้ของหมดไง
โอ้โห
จะเอาก็ต้อง pre-order
โอ้โห
พี่แอมรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Grand Prix เพราะว่าตัวนี้คือเก้าอี้ที่ได้รับรางวัล Grand Prix ในปี 1957 ที่มิลาน คือสรุปแล้วตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะเกิดก่อนแล้วตัว
อืม
table นี่ก็สร้างต่อมาแต่ว่าเป็นตัวหลังจากตัวนี้ทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
ตัวที่นั่งตัวนี้ตัวขานี่ทำมาจาก
อืม อ่า
powder coat steel
แล้วเก้าอี้กลางปีนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ
Grand Prix Chair ตัวนี้อยู่ที่ 32,000 บาท
ครับโอ้โหนี่โต๊ะกลางปีแล้วนี่กลางปีได้ไหมครับเก้าอี้นี้
ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ Grand Prix ค่ะ เก้าอี้นี้คือเป็นเก้าอี้ที่ดีไซน์โดย artist ชาวญี่ปุ่นชื่อคุณโอกิซาโตะ
ฮะ
รุ่นนี้ชื่อว่า N01 ความพิเศษ พี่แอมดูดีๆแตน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 
อืม อุ๊ยอะไรอ่ะ
มีลายเซ็นเขาอยู่
ว้าวมีทุกตัวปะ
มีอยู่ 4 ตัวที่เห็น 4 ตัวนี้คือ 4 ตัวที่เป็นแบบ
มีลายเซ็นของดีไซเนอร์
เป็นมี 4 ตัวอยู่ในโลกใบนี้
แล้วเขาขายไหมครับ
เจ้าของร้านเขาบอกเขาไม่ขายชัวร์เพราะมันเหมือนรูป painting อ่ะพี่แอมรูปมีลายเซ็นปิกัสโซเนี่ยมันแพงตรงไหน
ก็ตรงลายเซ็น
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น N014 ตัวนี้ในอนาคตนี่มันคือของที่เป็นแบบราคามันแบบ
มัน ประเมินค่ามันไม่ออกหรอก ขอนั่งก่อนขอนั่งก่อนแล้วราคาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับป้าเนี่ยที่นั่งอยู่ใน N01 เนี่ย
ราคาอยู่ที่ 39,500 ราคา
อ๋อ
39,500 ไม่มีลายเซ็นนะจ๊ะ
อ๋อจ้าจ้า
โอเค คุณโอกิซาโตะเนี่ยพี่แอมเขาออกแบบสยามดิสคัฟเวอรี่ที่เมืองไทยไง
จ้า อ้าวจริงเหรอ
เขาเป็น architect และเขามาทำแบบงานเฟอร์นิเจอร์ด้วย
สยามดิสคัฟเวอรี่ออกแบบโดยโอกิซาโตะ
ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ตือบอกเลยว่าเป็นคลาสสิกแบบซุปเปอร์คลาสสิกอะ
เดี๋ยวก่อนจะรู้รุ่นราคาถามราคากันเลยดีกว่า
ราคาอยู่ที่ 950,000 พี่แอม ตัวนี้ชื่อว่า PK80 ออกแบบโดย Poul Kjærholm เป็น artist ชาวเดนมาร์ก Modern Museum เนี่ยจะต้องมีตัวนี้ให้คนนั่งดูรูป
อ่า นั่งดูงานศิลปะ
นั่งดูงานศิลปะใน museum ปี
ชมศิลปะ
2004 ตัวนี้ได้รับเกียรติให้วางอยู่ที่ MoMA ที่นิวยอร์ก
โมมาคืออะไรครับ
MoMA คือ Museum of Modern Art ที่นิวยอร์ก ตัวหนังนี่เป็นหนังวัว และเป็นหนังวัวฟอกแบบธรรมชาติที่สุดและ
แบบไม่ฟอกเยอะ
ไม่ฟอกเยอะ เทคนิคการหุ้มของเขาเนี่ยมันเป็นเทคนิคการหุ้มแบบ Fritz Hansen หุ้มแบบว่าที่ดูบาง แต่พอนั่งเข้าไปแล้วมันนิ่ม และที่สำคัญคือ Poul Kjærholm เนี่ยเขาเป็นคนที่รักวัสดุที่เป็นธรรมชาติทุกอย่าง
อืม อ่า
ปกติเนี่ยงานสแกนดิเนเวียนี่จะมีงานไม้เป็นหลักแต่
อ่า
นี่พี่แอมดูเหล็กนี่ดูขาเนี่ยเขาจะใช้เหล็กมาเป็นแผ่นแล้วตัดออกมาเป็นชิ้นเลยไม่มีการเชื่อม
ครับ อ่า
และวิธีการที่รอยต่อระหว่างเหล็กกับเหล็กเขาจะใช้ยางมารัด ซึ่งยางตัวนี้เป็นยางพิเศษที่มีความแข็งแรงและมีความเหนียวทนมากปกติงานดีไซน์ของสแกนเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม้เป็นส่วนใหญ่
ทนทาน อ่าอ่าใช่ใช่เท่าที่เราเห็นนะเนาะ
แต่ว่า Poul Kjærholm บอกว่าเหล็กก็คือธรรมชาติ
อ๋อก็คือว่าเขาก็ถือว่าเหล็กเป็นวัสดุธรรมชาติเหมือนกัน
ถูกต้องนี่คือความเป็นตัวตนของ
เนาะ
Poul Kjærholm หนูพูดได้เลยกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า PK80 ตัวนี้นะคะเป็น museum collection เลย ตบมือให้เขา
เออ ป้าป้ายืนชิดกำแพงไว้ป้ายืนชิดกำแพงไว้นิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวผมจะนั่งดูงาน art โอ้โห องค์ประกอบศิลป์นี่ครบเลยนะเนี่ยใครออกแบบมาครับเนี่ย
เจ๊หง
อ่าว่าแล้วต้องตอบงี้ <laughs> โอเค
วันนี้ 5 ชิ้นที่ตือเลือกในร้าน Fritz Hansen เนี่ย ตัวที่ 1 นะคะ คือตัว IKEBANA ซึ่งเป็นแจกันมันมีหลากหลายไซส์มากเลย
ครับ
และซึ่งมันง่ายต่อการเสียบดอกไม้ของเรา
อืม
อันที่ 2 คือตัว Fred
เล้าแชร์สีน้ำตาลตรงนั้นใช่ไหม
ที่ inspiration มาจากนก pelican
อ๋อนกกระทุงอะนะ
นกกระทุงตัวนั้นเจ๋งเพราะว่ามันมีความสวย 360 องศา
เออ
และที่สำคัญคือเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดในปี 2019 ของ Fritz Hansen ตัวต่อไปคือโล
อืม
ตัวนี้เนี่ยตือชอบมากเพราะมันมีฟังก์ชันที่ดีเหมาะกับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่นั่ง1 seat อีกครึ่ง seat เนี่ยวางกระเป๋าได้ขาดีไซน์มาจากรองเท้าบัลเล่แล้วก็ shape นี่เลียนแบบจากสรีระของคนนะคะอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยถ้าตือไม่พูดถึงไม่ได้เลยตัวนี้ถ้าตือไม่เลือกนี่ตือจะโกรธตัวเองคือ
อ๋อ
PK80
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตัวที่ทุก museum จะต้องมีคิดดูว่าขนาด
อ่าอ่าอ่า
MoMA Museum ยังใช้ ตัวนี้เราต้องใช้แล้วล่ะ
ครับ
และตัวสุดท้ายนี้เราก่อนเราจะพูดเราต้องตบมือ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้นี่คือตัว
อ่า
Egg chair และตัว Swan chair ซึ่งเป็น king และ
อ่าฮะ อ่า
queen ของ chair ตัวนี้นี่คือแบบสุดๆตัวนี้เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเข้ากับปรัชญาของ Fritz Hansen คือแค่บ้านคุณมีเฟอร์นิเจอร์ที่ดีอยู่ตัวเดียว ก็ทำให้บ้านคุณสวยแล้ว
อืมโอ้โห
วันนี้เราชี้นำสังคมแค่นี้นะคะ
ครับ
เศรษฐกิจต้องขับเคลื่อนอย่าลืมนะคะ การช้อปปิ้งจะทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ